0 ล้านเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ
นะครับ
วันนี้เรามารอลุ้นเลขฮานอย
ศูนย์อีหลีนะ ศูนย์สิ้น
กับอาจารย์นอตตี้อีกงวดนะครับเด้อศูนย์สิ้น
นะครับศูนย์สิ้นเลย ก็เป็นงวดที่ผมอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจที่สุดปกติก็มีแต่ว่า500,000%งวดเมื่อกี้ก็ห่วย0 ล้านเปอร์เซ็นต์ แม่เปิด TikTok มาได้เลยถึงดาพอดาแม่เต็มอยู่ศูนย์พ่อมึงตีมานะ โอ้ยบ่กล้าฮอดไปตลาดตอนนี้นะครับ แต่ว่า ก็สิมั่นใจนี่ก้อนที่ผมก็คือยังผมว่าแหละเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับใส่สติแล้วก็จะให้ถึงตลอดก็บ่ได้ที่มั่นใจคือว่ามันเข้ามา8งวดแล้ว งวดที่เก้าก็ห้อยสิบ่คักอยู่บอกเพราะว่างวดที่8เราให้4มาเนาะ
ไม่
มันออกทั้ง44ทั้ง446งวดที่เก้าผมเลยมั่นใจเลขวิ่งเพราะว่ามันไม่หลุดเลยตั้งแต่1 กรกฎาคมมา บาทที่นี่จังไดจัง0 ล้านเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนี่นะครับเขาด่าตั้งแต่ผู้แรกมาผู้สุดท้าย แต่ว่ากะถือว่าเป็นการคัดค้นครับจะให้เขาถือตลอดกะเป็นไปไม่ได้หรอกถ้า8งวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วนะครับผู้ลังคนเขาก็1งวด2งวด3งวดเนาะเขาป่าไป8แต่ว่าที่ถือด้ากันย้อนว่า8งวดนี่เขาผู้ลังคนมาเห็นหรอกไม่เห็นงวดที่9นี่ละ กูใส่เลยแบบอาจารย์เนาะ
อะไร
เอาอีกคักแถวอะ
บ่ถือจะนะอาจารย์
งวดที่ 9เนาะครับน่ะ
อาจารย์ออมสินถือน้ำทั้งบนทั้ง
อะไรนะ
ออมสินไหมถูกทั้งบนทั้งล่างหนูไหม
โอ้คัดออก
ออมสินไหม
อ๋อออกทั้งบนทั้งล่างใช่มีคนถูกเลยนะ
ใช่ 04 ทั้งสารคามถูกหมดทุกคนเลย
โอ้สารคามถูกทั้ง
จริงๆนะ
โอ้ สารคามถูก
บอกอาจารย์
อาจารย์บอกว่างไหนใน
เยอะที่สุด
แมนเขายังสอนเพื่อนอยู่จนถูก
คลิปยาตัดออกเนื้อออกแล้วก็ให้ซื้อ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะออมสินน่ะ
อีกเพราะเลขออกปุ๊บเสียดายได้วันนี้นอนกับว่ารับ
ออมสินถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นเลขเป็นงวดที่เขา
สารคามรับเต็มๆ
ค่ะรับเต็มๆเฮ
ทรงไทยพร้อมกัน แต่ว่า
กัน
เขาก็ถือว่า
อืม
หวยอาจารย์นัตตี้
ได้คัดคนมากมือนี้ก็คือว่าจะได้อยู่ดอกเพราะว่าอย่างเขามาด้วยใจเลขเขาเขากับมา
นี่ มั่นใจเลยอาจารย์นอตตี้ถึงจะหลุดครั้งเดียวไม่เป็นไรเนาะ
ผู้ลังคนนี่เลขออกปุ๊บคนด่าเลยเด้หูด่า
ไม่มีปัญหาเนาะ อืม
กูไม่น่าเชื่อมึงแล้วจังสินะครับเนาะ
หมดก้อนกับมาอยู่ด้วยจ้ะ
โอ้มาอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่า มากอะแปลว่าได้ยินที่อาจารย์บอกว่ายาตัดออกเด้อ งวดก่อนอาจารย์บอกอยู่เด้ยาตัดออกเด้อให้ไวก็ได้ ยังไม่ตัดออกตี งวดนี้ไม่ได้ตัดเอาเหมือนเรียบร้อยเลย งวดหน้าต้องตัดแล้วล่ะ
เหมือนเรียบร้อยเลย
มันก็คือว่าล่ะครับเฮากะ
เราบอกมวนเหมือนเรียบร้อยเลยวันนี้แม่
มันก็อันคักหลายแล้วก็ ในเลข 6 ตัวบนเฮาบ่มีศูนย์เลย
ก็ยังว่า ไปหัวยัง
แล้วก็อีก2ตัวล่างร่วมกันเป็น8เลขมีทั้งหมด10ตัวเนาะรางวัลที่1
เฮ้ย
6ตัวแล้วก็2ตัวล่างก็ร่วมกันเป็น8กะบ่มี6 8กับ0เฮาเลย ซึ่งบ่เคยเกิดขึ้นแต่ก็คือว่าแหละครับมันก็มีเขามีรู้ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้อง ได้ออมสินเนาะครับเนาะ40เนาะครับ
สารคามในทั้งบนทั้งล่างอาจารย์
ตามปกติถ้ามันออกออมสินล่ะไพ่มันจะออกคือกันเด้เสียดายครับ
อืม
เห็นคลิปผมนางไห้อยู่เนาะ
สารคามเขาเรียก
ยังไง
ไห้ไรครับ แล้วก็มาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะเดี๋ยวบอกไปก่อนเลขมีเขามีหลุดนะครับเด้อ เป็นแค่แนวทางมาสั่นเดี๋ยวใน TikTok เขาที่ได้อีก ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้บ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เด้องวดนี้เอา500,000%ที่เก่าล่ะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ก็มี04มี07มี47แล้วก็มี08เลขที่ต่างไปก็คือเอา78ออกแล้วเอา47มาแทนสามตัวมี047กับ048ส่วนชุดที่กันก็คือ078เท่ากันไว้ก็ได้ห้ามันย้อนหลังเฮาห้าเฮ็ดเส้นเฮานะงวดเมื่อกี้กูซื้อบักไลมันมาออกงวดนี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับมันก็ติดไว้แต่ว่ามากสุดก็จะเป็น4004แล้วก็ศูนย์แค่500,000%พอส่วนเลขธูปก็จะบ่ปล่อยก่อนถึงงวดนี้งวดนี้ผิดเคสหลายปล่อยก่อนก็จะปล่อยวันที่15 3 ทุ่มพร้อมกันบ่มีไผได้ก่อนก่อนนี้นะครับงวดก่อนร้อยปล่อยก่อน เรียบร้อยดี41ผม
เรียบร้อย
ออก51ซ้ำ ครับสุย แต่ว่าคือยังว่าล่ะเจ้าของก็เห็นในเวลา5 เดือนนี่เจ้าของมาเห็นงวดที่เก่านะครับแต่ว่าก็เจ้าก็ได้คัดคนยังสั่นออกก็ดีแล้วล่ะบ่ให้คนยังสั่นถือก็ดีเด้เพราะว่าผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็บ่ดีใจได้เบิ่งแน่กันบ่ได้แล้วก็ด่าเฮางวดนี้ก็จะเหลือหน่อยแล้วก็คิดว่าบ่น่าจะอั้นอยู่บ่ อั้นคือเก่าบ่ครับ โอ้ยเจ้ามืออัน
โอ้เตีย
ตากล้องเขาอั้นเกิน
ครับ
เลขว่าเขายังสิอั้นอยู่เนาะ คนด่าว่าอั้นก็บ่แห้งแล้วยังหลุดอีกอยู่เลขก็เลย โอ้ย ย่างตลาดเขาเก๋เลยว่ะผมกล้าไปแล้วตอนนี้ ก่อนเขาไปย่างตลาดนี่โอ้คนคือดิอุ้ยตายแล้วเพราะวันนี้รุดเข้าไปแล้วตลาด เขาเรียน
อืม โอ้ยดูดู ถือใจไหล
ไม่ก็คือพ่อคิดจะบอกนะ0,000,000%โอ้
<laughs>
ต้องกระชอบแม่กระเจ้าว่างนี่แหละก็ขี้คุยเกินนะไปเบิ่งคลิปของบักห้านี่คุยหนีเต้นนี่ กันกูฮักปานนี้มันเนี่ย
อืม
มั่นใจเจ้าของเกิน ตกมาตายซ้ำกำลังขี่มามันพาลมซ้ำนะครับงวดนี้เก่าไหมงวดนี้ ผมคิดว่าโดยความ ที่เป็นผมกะคิดว่าจะท่วงขึ้นมาได้ครับท่วงขึ้นมาได้ละกับคนเฮางวดนี้คนเดี๋ยวว่าตามหลายดอกคนจะตามแค่คนที่ยังเชื่อมั่นอยู่ก็คิดว่าให้มาให้บอกกูว่าให้มาลางก่อนเลยนะหลักศูนย์นี่ศูนย์ที่เอาโจจอเขานี่แหละ
ไหลลงเลยเนาะไม่มีที่ล็อกเลย ครับ
แล้วก็ แห่เมื่อกี้ล่ำบนแห่ไก่พวดบ่ปูกันเนาะ เดี๋ยวผมสิลากลำโพงมาคือเก่าเด้อปูเด้อ
เอาใกล้ๆลากลำโพงดีกว่าลำโพงดีกว่า
เอาใกล้ๆเอาใกล้
เห็นว่า
เดี๋ยวสิมาลากไหม
งวดใดลากลำโพงมาแก้บนน่ะได้ตลอดงวดเมื่อกี้ลืมครับคนมันหลายคือ15 มื้อเมื่อกี้ผมรับแขกทุกมื้อเลยแล้วก็คนหลายบ่ได้มานั่งดีจังซี่ได้เพราะมันแหย่กันเนาะมาเถื่อก่อนคนหลายบ่ครับ
หลาย
แย่กันนั่น จนนาครับเลยพอคนหลายหลายจนผมเมื่อยเพราะถ่ายรูปนี่บ่แล้วอีกเทีย จนผมนั่งยังสิเพราะผมปวดขาคนใด
ป้อมแล้วก็มา
ไปด่าเราได้ยัง
ๆโอ้
คนบ้านเดียวกัน
คนดังหลักกิโลครับคนดังหลักกิโลมาโอ้
ผู้ใดเบิ่งรัก แต่ว่าหลักกิโลเขากับปราบมาแล้วแม่นบ่
ป่ามาแล้ว
ผู้ลังคนนี่ปราบทุกสำนักเด้ปราบคือหยัง อาจารย์ไหนแม่นบ่แม่น้ำนึงแม่นแม่นไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ตาย เจ๊บ้องเบียร์ก็ตายจานแม่ฮันนี่ล่าสุดหลักกิโลบัดที่นี่เหลืออาจารย์นอตตี้ซื้อน้ำอาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้ก็ตาย นะครับเขาก็ต้องแก้ดวงก่อนผู้ลังคนนี่ดวงจะว่าดีจะไปคัดหมูพ่อผ้าหมู
แม่นแม่นี่ตีตายทุกงวด
ไอ้บ้างว่าได้ตัดออกมันถึงที่แม่น้อย
นะครับหน่อยนะครับเด้อลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยวันนี้
โอ้ เดี๋ยวช่วงนี้เพจปลอมหลายนะครับเด้อเวลาไปเมนเฟซผมจะอยู่ตามป้ายก็ระวังสพทางไกลพุ่นล่ะงูบ่ขอหาหยัง
หน่อยกำลังจะมาเลยครับเด้อใจเย็น
เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังขอหาใบหวยเดี๋ยวนี้
นี่เมื่อวานอาจารย์โดนเมื่อวานเล่าให้เราฟัง
ตอนนี้โดนแจ้งทุกทางเด้อ
อ๋อ
เกิดหน้ากับหัวเคยเห็นก็เลยว่าคือว่าไปจับพระอยู่วัดน้ำนะ
นี่นะเนี่ยอาจารย์ป้อมเนี่ยทำไมไม่จับลังเนี่ย
จับอาจารย์ป้อม
อาจารย์ปอมแน่
ก็คือไม้เรียกมานะครับจากสพไก่อยู่เข้าว่าเอ่ยชื่อเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายก็คือว่า
หมายเรียกครับ
ขอหาใบหวยแล้วก็ชักชวนเล่นการพนันผมไม่ได้ชักชวนเด้อผมบอกแล้วแต่ที่ซื้อบ่ซื้อเด้อแต่ว่าก็เดี๋ยวจะส่งทนายไปครับเกิดมาก็บ่เคยพอคือกันนี่แหละใบหวยกับพิษปะนี่ <laughs> สงสัยเพิ่นเหมือนหลายว่าคนเลยเห็นเลย
ฟังครับเด้อ หมายเรียก
เดี๋ยวนะครับฮานอย
ชักจูงเล่นการพนันนะครับข้อหา แล้วก็ข้อหาใบหวยบ่เอ้ข้อหานี่มันมีในกฎหมายด้วยบ่เหรอ
เล่าบ่มีครับ
อ่ะดูอ่าน โดนหมายเรียกหมายศาล น้อยก่อนบ่
ก็จะมี17
น้อยครับน้อยก่อน
มี78มี14เม็ดเดียว8118
8118น้อยออกตอนไหน
ฟังอีกครั้งมี 17มี78มี14เม็ดเดียว1881
วันนี้เนี่ย อ่ะจด
3ตัวมี187กับ184รูดหนึ่งนะครับเด้อ
รูดหนึ่งรูดหนึ่ง
น้อยค่ะน้อย
กลับไปฟังอีกครั้งเลยครับเด้อ
เนี่ยครับ กะเน้นนิดหน่อยพิเศษเอ้ยน้อยปกตินะครับ
น้อย